น้ำพริกปลาทูค่ะ ไฮไลท์ก็คือ ตรงนี้ไงคะ ครก ทำน้ำพริกปลาทูกันนะคะ เต็มอิ่มด้วยความอร่อยค่ะ มาชมน้ำพริกปลาทูของครูพัฒนะคะ อันดับแรกเราก็ คั่วพริกหอมกระเทียมก่อนนะคะ ทำบ่อยมาก ทำบ่อยแล้วก็ลงบ่อยด้วยนะคะ ก็ทำวันไหนอย่างวันนี้เราทำกับข้าววันนี้อะไร เราก็เอาลงแบบนั้น <coughs> ไม่ได้พิเศษว่าจะต้องทำแล้วเอาลงช่อง YouTube อย่างเดียวนะคะ ทุกคนกินแบบไหนก็เอาลงแบบนั้นนะคะ วันนี้ทำน้ำพริกปลาทู จิ้มหน่อไม้ต้มนะคะ หน่อไม้ต้ม แล้วก็แตงกะหล่ำปลีนะคะ ทุกคน ก็หลายอย่างอยู่ที่จิ้มนะคะ จิ้มกับน้ำพริก พอกินน้ำพริกต้องกินผักเยอะๆ จะได้ไม่เผ็ดเนาะ คั่วพริกเสร็จแล้วเราก็มาทอดปลาทูก่อนนะคะ ทุกคน ทอดปลาทู ทอดปลาทูเสร็จ แล้วก็ ทำน้ำพริกต่อนะคะ ทำน้ำพริกน้ำปูก็เอ่อน้ำพริกปลาทูก็ไม่ยากนะคะ ทุกคน คั่วพริก หอมกระเทียม แกะเปลือกกระเทียมออกนะคะ ล้างให้สะอาด แล้วก็ ล้างพริก ล้างพริกกระเทียมหอมเสร็จ ล้างให้สะอาด แล้วก็เอามาโขลกให้รวมกันนะคะ โขลกรวมกันยังไม่ต้องใส่น้ำปลานะคะ ทุกคนไม่ใส่เกลือด้วยนะคะ ก็โขลกรวมกันให้ละเอียดละเอียดแล้วก็เอาปลาทู เราปลาทูเราก็แกะก้างออกให้หมดนะคะ อย่าให้มีเศษติด เพราะว่าเราเวลาเรากินแล้วเราจะไม่ได้ไม่ได้รู้สึกว่า มัน ฟันเราไปกระแทะมันบางที มันมีหลายอย่างอยู่ตรงนั้น เราก็ เราก็ไม่รู้นะคะ แกะให้ออกให้หมด แกะก้างออกให้หมด ทอดปลาทูพอสุกนะคะ ไม่ต้องให้ถึงกับไหม้นะคะ ให้พอเหลืองก็พอนะคะ แล้วเราก็มาแกะนะคะ แกะออก แกะให้ <coughs> ให้ไม่ไม่มีก้างนะคะ แล้วก็เตรียมผักต้นหอมผักชีนะคะ ต่อไปก็ลงมือทำน้ำพริกนะคะ ทำน้ำพริก ก็โขลกน้ำพริกให้ละเอียดอย่างที่บอกไว้นะคะ โขลกพริกให้ละเอียด พอโขลกพริกให้ละเอียดเสร็จแล้วเราก็ ค่อยเอาปลาทูที่แกะไว้ลงใส่นะคะ ลงใส่ก็โขลกรวมกันให้ละเอียดเช่นเดิมนะคะ ละเอียดเช่นเดิม วันนี้เราทำน้ำพริกปลาทูนะคะ ปลาทูเพราะเป็นอาหารที่ชอบนะคะ น้ำพริกปลาทูมันไม่ค่อยเผ็ด และก็อร่อยด้วย รสชาติจะกลมกล่อมนะคะ ก็ทำบ่อยๆนะคะ ทุกอาทิตย์เลย บ้านครูพัฒน์ทำทุกอาทิตย์นะคะ ต่อไปแล้วก็เอาค่อยเอาปลาทูลงนะคะ ปลาทูลง แล้วก็โขลกรวมกันเหมือนเดิมนะคะ ทุกคน ตำน้ำพริกให้ละเอียด มากๆด้วยนะคะ น้ำพริกนี่เป็นเป็นอาหารประจำบ้านเลยนะคะทุกคน ไม่น้ำพริกปลาร้า น้ำพริกปลาทู น้ำพริกกะปิ น้ำพริกหนุ่ม ก็คือเราก็จะทำไว้เป็นประจำนะคะ ทำไว้ เวลาเราทำกับข้าวอะไรมันก็ต้องมีน้ำพริก เพราะว่า น้ำพริกมัน มันทำให้อาหารเราไม่เลี่ยน บางทีเรากินผัด กินต้ม กินแกง กินแกงเนื้อ แกงหมูอะไรแบบนี้ ผัดอะไรเงี้ย มันต้องมีน้ำพริกด้วย มันถึงจะอร่อย ไม่รู้นะ ชอบใครชอบมัน กูชอบ กูว่าชอบแบบนี้ คือเราจะกิน กินน้ำพริกแล้วก็ มี มีแกง มีต้ม แล้วก็กินน้ำพริกไปด้วยนะคะ เราไม่เฉพาะที่จะทำแต่น้ำพริกอย่างเดียว กินต้มกินแกงอย่างเดียวก็ไม่ได้นะคะ แล้วก็โขลกรวมกันให้เสร็จนะคะ ให้ละเอียด ทำตรงนี้ให้ ให้เสร็จก่อน เดี๋ยวก็ค่อยปรุงรสด้วย ชูรสและน้ำปลานะคะ แล้วก็ชิมรสดู ใครชอบแบบไหน ชอบยังไงก็ แล้วแต่นะคะ แล้วแต่ความชอบของใครของมันนะคะ ก็น้ำปลาก็ใส่ให้พอดี อย่าใส่เยอะนะคะ เพราะว่า มันจะมีรสเค็มและทานไม่อร่อยนะคะ แล้วก็เติมชูรสลงไป ชูรสนี่แล้วตามชอบนะคะ เพราะว่า แล้วแต่ชอบว่าใครชอบ ขนาดไหนนะคะ ก็ตามสบายนะคะ มีแค่นี้เราเวลาเราทำเสร็จแล้วเราต้มน้ำนะคะ ต้มน้ำอุ่นเนาะ ต้มน้ำอุ่นนิดนึง พอให้ พอให้น้ำพริกมันละลายจุๆนี่แหละนะคะ ให้น้ำพริกมันจุๆไม่ให้มันแห้งเกินไป แต่ถ้าน้ำพริกเราตำแห้งๆอย่างนี้มันก็อยู่ได้นานนะ อยู่ได้นาน แต่เราทำไม่เยอะ เราทำนิดเดียวนะคะ นี่ก็เติมน้ำปลาลงไปแล้วนะคะ ทุกคน เติมน้ำปลาลงไป อย่างที่พูดไว้ ต้มน้ำ ต้มน้ำให้สุก แล้วก็จุๆเราใส่สักหนึ่งทัพพีนะคะ ใส่น้ำสักหนึ่งทัพพี แล้วก็ไปผสมรวมกันให้ ให้น้ำพริกมันเข้ากัน ไม่ให้มันแห้ง ให้มันเหนียวพอดีนะคะ ทุกคน ให้มันเหนียวพอดี ก็รสชาติก็จะได้กลมกล่อมและอร่อยมากขึ้นนะคะ นี่ผงชูรสครูพัดก็ใส่ประมาณนี้นะคะ ทุกคน เพราะมันเป็นน้ำพริก ถ้าไม่ใส่ผงชูรสเลยทานไม่ได้นะคะ มันเผ็ด ก็ ใส่ลงไปรวมกันนะคะ ก็คลุกให้เข้ากัน ก็อย่างที่บอกนะคะ เอาน้ำใส่ลงไปนิดนึง น้ำต้องต้มให้สุกก่อนนะคะ ทุกคน ถ้าไม่ต้มให้สุกเราก็กลัวนะ กลัวว่า มันจะมี ไม่ใช่ คือน้ำดื่มถึงมันจะสะอาดขนาดไหน แต่เวลาทำกับข้าวเราก็ต้องให้มันอุ่นต้มไว้นะคะ ทุกคน ง่ายๆนะคะ น้ำพริกไม่ยาก ทำบ่อยๆด้วย ครูพัดทำบ่อย อีกสองสามวันก็มีอีกแล้ว สองสามวันก็มีอีกแล้วใช่ไหม มัน มันต้องทำกันอยู่แล้วแหละ ทำทุกวัน วันนี้ทำกับข้าวนี้เราก็ต้องเอามาลงในช่องนะคะ เพราะเราไม่ นี่ไงน้ำ น้ำที่ต้มสุกแล้วนะคะ สักทัพพีหนึ่ง ก็เอามารวมกัน ครูพัดก็ทำแบบนี้แหละนะคะ ถ้าเรา เราไปตั้งใจทำอะไรมากเกินไปมันก็ไม่รู้นะ บางทีเรากินอันไหน กินอันไหนเราก็ทำอันนั้นแหละ ทุกๆวันของทุกๆวันนะคะ อาหารประจำวันของครูพัดนะคะ วันนี้ก็มีแกง แกงที่เมื่อวานที่แกงเมื่อวานนั่นแหละ แกงเห็ดลม เห็ดลมใส่เนื้อหมู ใส่เนื้อย่างชะอมนะคะ ทุกคน ก็มีแกงนั้นด้วยยังไม่หมดนะคะ แล้วก็สมบูรณ์แบบค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ ทุกคน พร้อมความอร่อยนะคะ ทุกคน เสร็จเรียบร้อย พร้อมความอร่อย ทานได้พอดีเลยนะคะ ทุกคน หน้าตาเป็นยังไง อร่อยไหม อร่อยจริงๆนะทุกคน อร่อย อร่อยมาก ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ สวัสดีค่ะ